อ่ะเอาดูซิจะกินได้ไหมวันนี้ เออ ได้อยู่ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นเลยคะวันนี้
เป็นแบบ ลูกสาวหัวหน้าเผ่า
ตอนโทรคุยกันบอกว่าชุดเบาๆอะไรเบา
เบาๆค่ะ ไม่เต็มเท่าไหร่วันนี้ ราศีเป็นราชนีอะไรคะวันนี้ คิดไม่ทันอ่ะ
แล้วใครจะยิงข้าวแบบนี้ดอยนะพี่หน้า
อะไรนะอะไรนะ
<laughs>